สวัสดีค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ที่เขาบอกว่าเวลาอยู่กับคนอื่นให้ระวังคำพูด เวลาอยู่กับตัวเองให้ระวังความคิดอะค่ะ คือกุ้งอยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราหลายๆคนก็อยู่บ้านนะคะ อาจจะทำงานที่บ้านแล้วก็ไม่ได้มีเวลาออกไปหาเพื่อนหรือว่าไปหาคนที่เราจะสามารถปรึกษาอะไรได้ แล้วก็ประกอบกับเวลาเราอยู่บ้านเราก็จะเสพข่าวสารดูทีวีต่างๆนานาและแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ข่าวที่ออกมาก็เป็นไปในทางลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจ การค้าขาย การงานหรือว่าเรื่องการเงินก็แล้วแต่หลายๆคนก็เกิดภาวะความเครียดค่ะ กุ้งอยากจะบอกว่าช่วงนี้กุ้งเจอเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเพื่อนใน เฟซบุ๊กนะคะ ที่มีการโทรมาปรึกษาหรือว่าโทรมาสอบถามเกี่ยวกับว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแล้วก็ได้คุยกันหลายๆท่านเจอปัญหาหลายๆท่านเกิดความเครียดหลายๆท่านเกิดความคิดที่แบบว่า อพออยู่กับตัวเองมากๆไม่ได้คุยกับใครนะคะก็เกิดความเครียดพอเกิดความเครียดก็เกิดภาวะซึมเศร้าหรือว่าคิดไปต่างๆนานากุ้งอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะอยากจะให้คุณหยุดก่อนนะคะอย่าเพิ่งคิดอะไรความคิดเราเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะคะถ้าเราคิดไปในทางที่แย่มันก็จะนำพาของพาตัวเราอะค่ะแย่ไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือว่าหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มเครียดแล้วให้คุณลองเปลี่ยนเปลี่ยนอริยาบถนะคะอาจจะไปหาอะไรทำไปปลูกต้นไม้ไปดูต้นไม้ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์อะไรก็ว่าไปหรือหาละครที่มันสนุกสนานหรือว่าเป็น เทปเดี่ยวอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกสนุกสนานแล้วทำให้คุณออกจากความความเครียดนั้นก่อนให้ได้นะคะเพราะว่าการที่คุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณเกิดความเครียดมันจะน่ากลัวมากๆเลยเพราะว่าความคิดของคุณจะนำพาให้คุณดิ่งลงไปเรื่อยๆและยิ่งดิ่งลงไปลึกเท่าไหร่นะคะมันก็จะยิ่งออกมายากมากเท่านั้นนะคะกุ้งได้คุยกับพี่หลายๆคนที่เขากำลังเครียดตอนนี้นะคะก็มีการคุยกันและกุ้งก็ได้บอกพี่เขาไปว่าทุกคนต้องเจอนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราเองต้องหยุดความคิดเราก่อนเป็นอันดับแรกนะคะอย่าลืมนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเครียดให้คุณลองเปลี่ยนอริยาบถก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะหาเพื่อนคุยอาจจะเป็นการโทรไปในไลน์โทรไปในเฟซโทรไปโทรศัพท์ก็ได้ค่ะคุยกันนะคะให้เกิดความผ่อนคลายก็ได้นะคะอย่าอยู่คนเดียวแล้วคิดไปต่างๆนานากุ้งอยากจะบอกว่าคนส่วนใหญ่สิ่งที่เราคิดเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะฟังอีกครั้งนะคะสิ่งที่เราคิดบางครั้งยังไม่ได้เกิดขึ้นนะแต่เรานี่แหละที่ไปปรุงแต่งคิดไปเยอะแยะต่างๆนานาบางครั้งนะคะเงินในกระเป๋ายังมีอยู่ยังไม่ได้หมดนะคะเงินยังไม่หมดนะยังมีอยู่แต่ เรารู้สึกว่ามันกำลังจะลดลงไป มันก็ทำให้เราคิดไปต่างๆนานาเดี๋ยวจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะไม่พอกับงวดรถค่าบ้านนู่นนี่นั่น ไปกันใหญ่เลยนะคะ ทีนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆ และมากไปกว่านั้น ก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะเกิดความหงุดหงิดเกิดความคิดเยอะเครียดหงุดหงิด แล้วก็จะทำให้กระทบกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นสามีลูกพ่อแม่อะไรอีกเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าความคิดความเครียดของเราเนี่ยค่ะเป็นบ่อเกิดกับเรื่องอีกเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าคิดเยอะนะคะ อะไรที่มันยังไม่เกิดบางครั้ง อะไรที่มันยังไม่เกิดเราก็ยังไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงมัน โฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ มองไปเห็นอะไรก็ขอให้มองไปทางดีๆก่อนนะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออก คิดบวกไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้ว แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เช่นเคยเหมือนที่เคยผ่านมานะคะ อย่างไรก็ตามอยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเจอกับอะไร ขอให้คุณรักษาใจของคุณให้ดีไว้ก่อนนะคะ ถ้าใจดีอะไรอะไรก็ดีแน่นอนนะคะ ถ้าใจเราใหญ่กว่าปัญหา เราจะสามารถแก้ปัญหาได้ ถ้าใจเราใหญ่กว่าปัญหา เราจะสามารถก้าวข้ามปัญหาได้นะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สามารถก้าวข้ามปัญหาได้ในทุกๆมิติในทุกๆด้านเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ